สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็ครบหกวันแล้วนะคะ ของการฝึกคุณแม่กระต่ายเลี้ยงลูกด้วยตัวเองนะคะทุกคน แล้วอันนี้ก็คือเด็กน้อย เอ็น ดี หกวันนะคะ แล้วดูเอามือ ปลายหัวกอดหัวกัน รักกันจริงๆเลย รักกันจริงๆเลย วันนี้ก็ครบหกวันแล้วนะคะ ที่คุณแม่ฟ้าใสเขาเลี้ยงลูกของเขาด้วยตัวเองนะคะ แล้วเด็กๆก็มีวิวัฒนาการ ของทางร่างกายนะคะ ที่เขาโตขึ้นแล้วก็ขนยาวขึ้นเยอะเลยนะคะทุกคน แล้วดูน้องงัวของเรานะคะ น้องงัวน่ารักมากเลยนะ ขนขึ้นแล้วแบบเอ้ยดำขาวขาวดำน่ารัก นะ คุณแม่นะ คุณแม่แสบตาเหรอ ฮะ เป็นไงมั่ง ไอ้น้ำลูก จริงๆ คอเหนียงเหนียง หืม อันนี้น้องงัวของเรานะคะ เด็กน้อย เอ็น ดี หกวันเขาก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวนะ กล้องไม่โฟกัสเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็ อุ๊ย อุ๊ย พอได้เลี้ยงลูกเองแล้วห่วงเนาะ อันนี้คือเด็กน้อย เอ็น ดี หกวันนะคะ ที่ครบหกวันแล้วก็เป็นฝีมือการเลี้ยงของคุณแม่ฟ้าใสนะคะ ทุกคน แล้วเมื่อกี้นางกระโดด ดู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 ห่วงลูก ห่วงลูก อุ๊ย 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 ห่วงแล้วเหรอ เอ้า คืน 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 ไม่กลัวละ <laughs> กลัว ฟ้าใส ใจเย็น ดูคุณแม่เขาห่วงลูกของเขานะคะ พอได้เลี้ยงเองแล้วก็ห่วงนะ ใช่ไหม ดูสิ อันนี้ก็ให้ดูนะคะว่าเด็กน้อย หก วันเขาก็จะประมาณนี้ แล้วก็คุณแม่ที่เขาอยู่กับลูกเขา หก วันเขาก็จะอาการประมาณนี้เหมือนกันนะคะ ก็คือหงุดหงิดเกรี้ยวกราดแล้วก็ห่วงลูกขึ้น จับไม่ได้แล้วนะคะทุกคน หก วันนี้คือนางไม่ให้จับลูกนางแล้วนะ แต่น้องงัวอ้วนมาก ตอนแรกนะ ไอ้ไอ้น้อง อุ๊ย ไม่ ไม่ ไม่ยื่นมือไปละ ตอนแรกนะ ไอ้น้องลูกพี่อ่ะ น้องลูกพี่ตัวสีขาวๆนะคะ ทุกคนเขาก็จะตัวใหญ่กว่า ทุกตัวเลยนะ ตัวใหญ่กว่าน้องดองแดง แล้วก็ตัวใหญ่กว่าน้องวัวนะคะ แต่วันนี้คือน้องวัวเราของเราเริ่มมาแซง เอ่อ น้อง อะไรนะ <laughs> เริ่มแซงน้อง น้องลูกพี่แล้วนะคะ ไม่แซงสิก็ตัวตัวน่าจะพอๆกันแหละ น้องลูกพี่กับน้องงัวของเรานะคะทุกคน อันนี้น้องวัวกำลังเริ่มคลานต่อแตะต่อแตะแล้วนะ แล้วน้องวัวของเราโคตรน่ารักเลย คือตอนนี้คือซูมเอากล้องเข้าไปใกล้ๆไม่ได้นะ คุณแม่โคตรห่วงเลย คุณแม่ดุ ดูตาซะก่อน ดุมากอะนางดุอ่ะ นางกระโจนใส่เราอะเหมือนจะงับอะ แต่นางไม่ได้งับนะคะทุกคน แต่นางแบบกระโดดมาหาเราอะ กระโดดใส่มือเราเลยอะ อุ๊ย น่ากลัว <laughs> กลัวกระต่าย แล้วดูตาของนาง โอ้โห ชอบน้องวัวจังเลย ดูท่านอนก็น่ารักแล้วไหม อ่า ก็เดี๋ยวยังไงทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่องไว้นะคะ วันนี้ก็ครบหกวันแล้วก็ให้ดูแค่นี้พอประมาณเนาะ เพราะว่าคุณแม่ฟ้าใสเขาเริ่มห่วงลูกขึ้น ห่วงลูกมากเลยนะ เขาเริ่มห่วงลูกแล้วนะคะ เราก็จะไม่ไปยุ่งอะไรกับเขาแล้วนั้น จนกว่าเขาจะเด็กๆจะโตอีกทีนึง เออ แต่เดี๋ยวจะอัปเดตของวันที่เจ็ดให้ทุกคนได้ดูด้วยนะคะ เพราะว่าเด็กน้อย เอ็น ดี ที่ครบเจ็ดวันนี้คือมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ เดี๋ยวคอยดูคลิปที่เจ็ดกันต่อเลยนะคะ คลิปที่เจ็ดของการฝึกคุณแม่กระต่ายเลี้ยงลูกนะคะทุกคน
We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free.